สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแดงน้อยจัดให้ครับในวันนี้ช่อง WRM ขายที่ดินจะนำพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ
ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปทราบรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้นะครับเรามาทราบรายละเอียดการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก่อนนะครับฝั่งด้านโน้นนะครับฝั่งด้านที่รถวิ่งอยู่นะครับคือถนนเลียบคลอง4นะครับ ฝั่งด้านที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือถนนเลียบคลอง4ฝั่งตะวันออกนะครับตรงนี้นะฮะ สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็จะแชร์ location ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เรามาทราบรายละเอียดการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้กันคร่าวๆนะครับเมื่อท่านเดินทางจาก ถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ มุ่งหน้า ถนนคลองหลวงนะฮะให้ท่านสังเกตซ้ายมือนะครับก็จะเห็น สะพานข้ามคลองนะครับให้ท่าน เลี้ยวซ้ายข้ามคลองนะครับ เข้าประตูวัดนะฮะเข้าประตูวัดกลางคลอง3นะครับแล้วท่าน เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะฮะก็จะมา เห็นซอย9/4นะครับ ให้ท่านเลี้ยวขวาอีกทีนึงฮะเข้าไปในซอยนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เดินทางมาจากถนนคลองหลวงนะฮะให้จับพิกัดมาที่วัดกลางคลอง3นะครับ จากนั้นให้ท่านเลี้ยวขวาข้ามคลองมานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะครับ เข้าซอย9/4นะฮะ เมื่อท่านเข้ามานะครับจะเห็นที่ดินของเราอยู่ด้านขวามือนะครับผมจะติดป้ายไว้เพื่อให้ท่านเห็นสังเกต ได้มาถูกที่ถูกแปลงนะครับ ที่ดินของเราเนื้อที่2ไร่10ตารางวานะครับแบ่งขายได้ครับมี2โฉนดติดกันนะครับ ขายยกแปลงนะครับ6ล้านบาทครับ ถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะซื้อแปลงเดียวนะครับเราก็แบ่งให้นะครับ แปลงละ405ตารางวาครับ3ล้านบาทครับขายยกแปลงนะครับราคาเหมาเลยนะฮะราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งโฉนดคุดแดงนะครับปลอดภาระนะครับพร้อมโอนเลยนะครับแปลงนี้ครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับคือเข้ามาจากถนนเลียบคลองแอนนะครับ เข้ามาประมาณ200เมตรนะครับก็จะเห็นที่ดินของเราอยู่ด้านซ้ายมือท่านนะครับ จากถนนคลองหลวงนะครับวิ่งเข้ามาถึงหน้าที่ดินประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับวิ่งเลียบคลองแอนเข้ามาเลยนะครับ จุดสังเกตนะครับด้านขวามือท่านนะครับจะเป็นประตูวัดนะครับประตูวัดพระธรรมกายนะครับเลยประตูวัดมานิดนึงนะครับให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยประมาณ200เมตรนะครับส่วนขอบเขตด้านซ้ายมือนะครับหันหน้าเข้าที่ดินครับเริ่มต้นจากเสาต้นนี้นะฮะเนี่ยฮะเสาหลายสีเลยนะครับเนี่ยลักษณะภายในที่ดินของเรานะครับเป็นที่ดินที่ยังไม่ได้ถมนะครับเป็นลักษณะร่องสวนนะครับภายในก็จะมี ต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับตรงนี้นะฮะ จากเสา ด้านซ้ายมือนะครับหันหน้าเข้าที่ดินนะครับมาถึงเสา ด้านขวามือหันหน้าเข้าที่ดินนะครับก็จะเป็นนี่ครับเสาพยาน หลายๆสีแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตได้ง่ายนะครับ หน้าที่ดินผมจะติดป้ายไว้นะครับสำหรับท่านใดที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้นะครับ จะได้เข้ามาถูกที่ถูกแปลงนะครับ จากการตรวจสอบนะครับ หน้ากว้างติดถนน 90 เมตรนะครับ แนวลึกอยู่ที่ 36 เมตรนะครับ ที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผังเมืองโซนนี้เป็นสีชมพูอยู่นะครับ มีแนวโน้มที่จะมีประชากรอยู่อาศัยหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินย่านอำเภอคลองหลวงคลอง3นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กำลังจะพัฒนาในเรื่องของระบบเศรษฐกิจต่างๆ ขึ้นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ การคมนาคมขนส่งในย่านนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับ การเดินทางสะดวกมากๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเสา แบ่งเขตนะครับ แบ่งครึ่งนะครับของแปลงที่ดินของเรานะครับ มี2โฉนดติดกันครับ ที่ดินของเรานะครับ ก็ต้องเรียงกันตามตรงนะครับ ก็มีจุดดีจุดด้อยนะครับ จุดดีของที่ดินแปลงนี้นะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คือหน้ากว้างติดถนนนะครับ ได้หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตอย่างดีนะครับ คอนกรีตกว้าง 6 เมตรทำใหม่ๆนะครับ มีระบบวางท่อระบายน้ำไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนจุดด้อยนะครับก็คือ ระบบไฟฟ้าประปานะครับ อาจจะต้องลากสายเข้ามาประมาณ 100 ถึง 200 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ภายในซอยของเรานะครับ ก็อาจจะมีเพื่อนบ้านอยู่ประปรายนะครับ ยังไม่หนาแน่นนะฮะก็ถือว่าเป็นที่ดินที่มีทำเลดีมีอนาคตอีกแปลงหนึ่งนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อใช้งานตามวัตถุประสงค์ของท่านนะครับ รีบโทรมาที่ 0892286949 Line ID DANG2286 ครับ เพื่อขอ location หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby.